นี่คือ Stereo Tube Mic Pre สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมีติดห้องครับ
Heritage Audio LANG Silverr สี่สิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับผมก๊อต Kimleng ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายล็อบบี้ครับ
เด็กชายล็อบบี้ครับวันนี้เราอยู่กับอ่า Stereo Tube Mic Preamp
ก็คือเป็นไมค์ pre แล้วก็เป็น ดี ไอ ด้วย
อ่าจาก Heritage Audio นะครับ
ครับ ครับ
ก็ตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก pre ไมค์ในยุค หกสิบ ที่อยู่ในห้อง
อืม
Abbey Road เลย
ใช่เห็นเห็นหน้าตาเห็น
นะครับ
knob ก็รู้แล้วว่ายุคหกศูนย์
อ่า ใช่ แล้วก็ Abbey Road เนี่ยเป็นอ่าห้องบันทึกเสียงที่เขาเรียกว่าดังที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกนะแล้วก็ตอนนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น
อ่า พิพิธภัณฑ์เลย
อ่าเรียกเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของ
อ่า เรียกว่าเป็นห้องที่เก็บ
ของอังกฤษไปแล้ว
เก็บสะสมเกียร์ที่เป็นวินเทจยุค ห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยเยอะมากๆ
ใช่
อยู่ที่อังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับแล้วศิลปินดังๆที่อัดผ่านเกียร์พวกนั้นก็จะมี
ครับ
The Beatles บ้าง
อืม
มีบุคคลดังๆของโลกไปใช้งานกันเยอะ
พิงฟลอยด์ด้วยป่ะ
Pink Floyd ด้วย
อืม
นะครับ วันนี้เราได้product ใหม่จาก Heritage มาครับ เป็น Heritage ในซีรีส์ Lang Electronic
ครับ
นะครับ Heritage Audio Lang Silverr สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ด ทำไมต้องเป็น สี่เจ็ด ครับคุณกอซี่ครับ
อย่างที่บอกครับว่าได้รับแรงบันดาลใจในเกียร์ outboard ในยุค หกสิบ ในห้อง Abbey Road เนี่ย ใน Abbey Road ก็จะมี
อ๋อ
pre ไมค์รุ่นหนึ่งที่เป็นสไตล์เขาเรียกว่าอ่า สี่สิบเจ็ด
ก็คือใช้ชื่อ สี่เจ็ด อยู่แล้วต้นฉบับ
ใช่
อืม
ต้นฉบับคือตัว
ครับ
สี่สิบเจ็ดในห้อง
อืม
Abbey Road แล้วก็ อี เอ็ม ไอ ที่ผลิตไว้
อืมก็คือตัวนี้ก็คือเป็นการโคลนมาเลย
นะครับ
โคลนมาเลย
โคลนมานะครับ โคลนอย่างนี้ไม่พอเขามีลูกเล่นที่มันเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยคือมีหลอดสองประเภทให้เรา
ครับ อืม
ได้ใช้งานนะครับคือหลอด
ครับ
North กับหลอด เจ เจ แปด แปด
ก็คือเป็นสอง
อี
character
ใช่
อืม ก็คือ channel หนึ่งเนี่ยมีสองหลอดอ่าสอง
ใช่ครับ
channel ก็สี่เลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องไหม
ครับ มาดูกันเลยครับ
ที่ตัวเครื่องอ่ะถือได้ครับ ดูที่หน้าตัวเครื่องครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าหลอด North อ่า นี่ก็จะเป็นหลอด North หก เอ ยู หก นะครับ
อืม
หลอด North เนี่ยจะให้โทน character ที่ค่อนข้างมีเนื้อเสียงอุ่น แล้วก็มีความลึกของเสียงได้
ครับ
harmonic ที่มันค่อนข้างอุ่น แล้วก็ไว้มันเป็นวินเทจนะครับจะจะพบในพวกเครื่องดนตรีที่เป็น
ครับ
high-end ตัวนี้นะครับ อย่างไมโครโฟน อย่างพวกอ่าหลอด amp อะไรอย่างเงี้ยจะจะเจอได้ในใน
ครับ
amp แพงๆอะไรเงี้ย
ก็คือเครื่องขยายในยุควินเทจอะเจอเจอบ่อยแน่สองเบอร์
ใช่ เขาจะใช้หลอด North มา
ใช่ครับ จริงหลอดหายากนะ
มา หลอดหายาก
เออแต่หาได้
หาได้เพราะว่าจริงๆในโลกนี้มันผลิตได้น้อย
หาได้ ครับ
นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว อี ซี ซี แปดแปด นะครับ เป็นหลอดจาก character ที่เป็นหลอด เจ เจ แปดแปด อี
ครับ
ก็คือตัวนี้จะให้ความชัดแล้วก็ความใส
อืม
นะครับ ก็ก็คืออยู่ในพวกเครื่องดนตรีต่างๆแหละอยู่ในไมโครโฟนก็ดีในอยู่ใน
ครับ
amp ก็ดีเขาก็เอาหลอดนี้มาไว้ใน
ครับ
pre ไมค์ด้วยนะครับ ก็มีสองหลอดอ่ารวมกันทั้งหมดแล้วก็ประมาณสี่หลอดในในเครื่องตัวนี้เพราะว่ามันเป็น
ครับ
Dual Pre Mic นะครับสอง Channel หรือ Stereo นั่นเอง
ครับ
นะครับอ่ะมาดูกันที่หน้าตาก่อน
อืม ดูคลาสสิกจริงๆเลย
โลโก้ โลโก้รูปรูปทรงคลาสสิกครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
body ค่อนข้างแข็งแรง
ดูสีแบบเนียนมาก
เหมาะกับการเอาไปใส่ rack ของเรามากนะครับ
อืม สวยเลยครับ
ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยคุณจะได้ความงดงามความวินเทจตัวนี้ ผมคิดว่ามันน่าจับจองนะครับ เอาไปเป็นแบบว่าสเตอริโอ
ครับ
pre mic นะ insert ทำโทนก็ได้ แล้วก็สามารถว่าใช้อัดเป็นสเตอริโอ track ได้
ครับหายากด้วยนะ ไมค์ pre ที่เป็นหลอด หายากครับ
ใช่ ให้ความอุ่น แล้วดูดู body ข้างหน้าเขาจะประมาณแบบดีไซน์วินเทจนะ มีสีอันนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะคุณล็อบบี้สีเทาอ่อนๆปะค่ะ
ครับ ไม่แน่ใจครับ มันเป็นสีผสมนะ
อ่าเป็นสีผสม
อ่า เป็น silver แต่มันดอกเขียวๆป่ะ
อ่า อ่า
แล้วเทาๆเขียวๆนะ
ใช่ใช่ใช่
โดนแสงเข้าไปนี่เริ่มเขียวแล้ว
อ่า body ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ดูด้านบน
ครับ
มีอ่าช่องระบายอากาศ
อืม ด้านล่างด้วยอ่าด้านล่างก็มี
นะครับด้านล่างด้วยก็คือ ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี เพราะว่าตัวนี้จะมีหลอดถึงสี่หลอดมันค่อนข้างที่จะ warm หน่อย
มาดูที่ knob แรกก่อน
อ่า input gain
gain ปึ๊บปึ๊บอ่า
ครับผม
gain ก็เริ่มที่ ยี่สิบสองดี
ยี่สิบสอง
บี ไปจนถึงเท่าไหร่ครับ
จริงๆ ห้าสิบสอง แต่ว่าตัวนี้มันจะขึ้นว่าเป็น
ห้าสิบสอง
เอ็ม เอฟ บี
อ่า เอ็น เอฟบี
ก็คือ no feedback เขาเรียกว่าเป็น setting ที่ควบคุม input แบบอัตโนมัติให้เรานะครับ
ครับ
ก็คือมันจะไม่มีแบบขั้น gain ให้
ตัวนี้แก๊กละหก ดี บี
ใช่
นะ แก๊กละหก ดี บี
อันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุม gain ขาเข้าแบบอัตโนมัติซึ่ง
อืม แล้วก็มาคุมขาออกอีกทีนึง
ซึ่ง ใช่ขาออกขาออกก็จะเป็นฟรี
ครับ
เป็นแบบ knob volume ฟรีใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้เขาไม่ได้บอก gain มาว่าเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
ก็คือไว้ไว้ปรับระดับเสียงตามที่สัญญาณขาเข้าที่เราเห็นในดาวดอดอนั่นแหละ พอเราปรับบางที หก ดี บี สมมุติปรับจาก ยี่สิบแปด เป็น สามสิบสี่ อย่างเงี้ย
อ่า
บางทีมันเยอะไปเราก็มาลดอ่าเรามาลดนี่อ่าเราก็มาลด
มันเพิ่มมันเพิ่มทีละหกนะ
ลดเหลือสามได้
เอามา trim เอาอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
พิมพ์เอา โอเคครับ ต่อมาเป็นปุ่ม pad
pad นะครับ
อ่าทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็
Phantom
Phantom แล้วก็ High Pass Filter แล้วก็
อ่า แล้วก็
Phase
อ่าฮะ
อ่า แค่นี้ฝั่งนู้นเหมือนกัน
แค่นี้
เหมือนกันที่สำคัญคือมี
เหมือนกัน เหมือนกัน
ดี ไอ ด้วย
ใช่
มีทั้งสอง channel เลยนะ
สอง channel ก็อัด
อ่า
อัดกีตาร์ได้เป็นสเตอริโอเข้าไปได้เลย
ครับ
หรือจะแบบ
ครับผม
อ่า กีตาร์เบสอะไรอย่างงี้ไปเข้าไปพร้อมกันก็ค่อนข้างดี
อืม ครับ
ก็นั่นแหละ ฟังก์ชันพิเศษของเขาก็คือไอตัวนี้ที่มันไม่เหมือนใครก็เพราะว่าจะมีอ่า no feedback
ครับ
เป็นการควบคุม gain แบบอัตโนมัติ
เรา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 ยังไม่เคยเจอนะอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ไม่มีไม่มีเพราะว่าตัวนี้เขาทำมาแบบเฉพาะไง
ฟังก์ชันนี้ครับ อืม
อ่าก็คือเกียร์สมัยก่อนบางทีเขาไม่ได้ใช้ขาเข้าในการคุม
อืม
เขาก็เขาก็แบบบิดเอาเป็นความดังที่เราอัดเข้าไป
ครับ
นะครับอ่ะมาดูด้านหลัง
ด้านหลัง ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก
พื้นฐานทั่วไป
ก็จะมีอ่าปุ่ม power ก่อนตรงกลาง
อ่า power
แล้วก็มี เอ ซี มีฟิวให้นะครับ
แล้วก็
ตรงนี้เขากัน
เอ ซี input อ่าปรับ
คนไป อ่า การคนไปปรับไฟกระแสไฟนะ
อันนี้อันนี้คือมาจากโรงงานเขาก็ปรับมาให้แล้วอ่า
ใช่ครับปรับมาให้แล้ว เป็นไฟบ้านเราอ่าไม่
ใช่แล้วก็มีต่อกาวเพิ่มได้นะครับเหมือนในกรณีที่เราต้องการที่จะต่อกาวลิงก์กับเกียร์ตัวอื่น
อ่า
แล้วก็ลิงก์ได้บางทีแบบกาวในระบบไฟฟ้าไม่พอ
ใช่ ใช่
อ่าเราก็ต่อกาวแยกลงไปลงดินแยกจากระบบไฟไปเลยครับ
น่ะ ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอะไรอ่ะคุณล็อบบี้เหมือนกันเลย
ก็จะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ in
อือฮึ
อ่าฝั่ง output ก็จะมีเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยแล้วก็เป็น ที อาร์ เอส ด้วย
อ่า ก็คือแล้วแต่เราเลือก
อ่า ใช่บางที interface แบบราคาไม่ได้สูงมากบางทีก็ใช้ ที อาร์ เอส ได้ก็ใช้ที
อือฮึ
อาร์ เอส สองหัวได้ต่อได้เหมือนกัน
โอเคประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้
ครับผม
โอเคครับ
ด้านข้างครับ ด้านข้างมีปุ่มอะไรบ้างครับ
ได้ <laughs> เป็นที่ระบายความร้อน ก็
ซึ่งน้ำหนักก็ใช้ได้อยู่นะครับเมื่อกี้ผมกล้ามขึ้นเลยนะ
ซึ่งน้ำหนักใช้ได้ จริงๆ รุ่นนี้ฟังก์ชันพิเศษอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าอยากให้ไปฟังเสียงกันดีกว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปลองไป test กันเลยไหม
ได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ว่า ว่าเสียงของสองหลอดเนี้ยเวลาผ่านทั้ง insert หรือผ่านทั้งไมค์เนี่ยมันจะมีความอุ่น มีความใส มีความชัดยังไงนะครับ ฝาก
ครับ
ไปดูเลยครับ
ต้องติดอยู่ในฤดู อกหัก ตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวร้าย ต้องอยู่ท่ามกลางสายลมของความหนาวใจ และเปียกปอนไปทั้งใจด้วยหยดน้ำตา เป็นไงบ้างครับ
ผมคิดว่ามันได้ไว้ของการอัดเสียงในยุค หกสิบ เหมือนกันนะคือเกียร์ในยุค
ครับ
หกสิบ มันจะมี harmonic ที่มันมีความหนาความอุ่นที่มันค่อนข้าง smooth หน่อย
พอเป็นหลอดปุ๊บเนี่ยย่าน
อือฮึ
low โดดเด่น
จาโรโดเดน
แล้วมันมันจะนิ่งแล้วก็นุ่มมากครับ
ใช่ บวกด้วยหลอดตัว เจ เจ แปดแปด อี เนี่ยมันก็ทำให้มีความชัดความใสขึ้นมาด้วย
ครับ อืม
คุณจะได้แบบ โอ้โห โทนไมโครโฟน หรือโทนเครื่องดนตรีที่อัดเข้าไปมันแบบ โอเค มันมันชัด มันอ้วน มันมี harmonic ที่แบบอิ่มมาก
ครับ
นะครับสำหรับผมคิดว่าเหมาะกับการอัดทุกเครื่องดนตรีแล้วก็การอัดร้องมาก
ใช่
ๆ เลย
ต้องมาลองนะ ต้องมาลอง
อืมแล้วใครถ้าอยากจะเอาไปทำโทนเป็นแบบว่า mix bus เนี่ย ผมว่าก็ได้
อืม ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันครับ
เอาออกมา insert แล้วก็ผ่านตัวนี้ไปเป็น
ครับ
แอล อาร์
มันเสียงที่อัดเข้าไปแล้วมันดูแห้งไป มันดูแบบว่าบางไปก็เอามี
อืม เออ
insert ผ่านได้อ่ามาผ่านหลอดได้แล้วก็ทำให้ได้โทนอุ่นขึ้นหนาขึ้นครับ
มาผ่านหลอดมาผ่านหลอดนะครับ ใช่ และที่สำคัญตัวฟังก์ชันพิเศษไอตัว no feedback เนี่ยก็ค่อนข้างทำ
ครับ
gain ที่ค่อนข้างจะพอเหมาะพอเจาะกับ
อืม
สิ่งที่เราอัดเข้าไปด้วยนะครับ
ใช่
ถือว่าครบถ้วนแล้วก็เหมาะกับคนที่ อ่าอยากจะอัปเกรดนะครับ pre ใหม่นะครับ ให้มีความ high-end มากขึ้น แล้วก็การอัดที่มันค่อนข้างจะต้องการยกคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแนะนำเลยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมคิดว่าคุ้มอ่ะ
ครับ คอนเซปต์ของเขาก็คือการนำโทนหรือว่า character บางอย่าง
ในยุค หกสิบมา
ในยุคหกสิบ กลับมาใช้ในปัจจุบัน
ใช่
อ่าที่ให้สามารถที่จะใช้งานง่ายและก็ปรับง่าย
อือฮึ
อ่าจับจับต้องได้อ่าในราคาที่เหมาะสม
ครับ ครับ
อ่าในยุคนี้อ่าประมาณนั้น เรียกว่าคนที่ชอบเพลงในยุคก่อนๆหรือว่าชอบโทนแบบนี้ก็สามารถจะใช้ตัวนี้ได้
อืม อ่าฮะ
อ่าได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงเลยครับครับ
อีกแบบหนึ่งใช่ครับ Heritage Audio LANG Silverr สี่สิบเจ็ด นะครับ ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จริงๆก็เหมือนซื้ออ่า pre ไมค์สองตัวแหละ
ใช่เรียกว่าคุ้มนะ ถ้าสองสองตัวหรือว่าสองสอง channel แล้วได้ราคานี้
คุ้ม สอง channel แล้วมีหลอดด้วย
ใช่
นะครับก็
ไม่เป็นหลอดแพงมากนะไม่เป็นหลอด
ใช่ข้างในนี่โหวงจรนี่จัดเต็ม
ครับ
นะครับ เปิดแล้วแล้วก็ลองฟังเสียงกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็
ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือว่าไม่มีใครเห็นเดี๋ยวผมค่อยแอบแงะให้ดู
ได้ ได้นะครับ หรือใครอยากจะ เฮ้ยพี่อยากลองกับกีตาร์อยากลองกับเบสอ่ะ
อ่า มาลองได้มาลองได้ครับ
มาลองได้นะครับ ที่ร้านมีให้ลองนะครับ ก็สามารถเดินทางมาทดลองได้ที่ KimlengAudio บางนาของเรานะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม detail อะไรต่างๆ ก็สอบถามได้ช่องทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณล็อบบี้กับก๊อตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมี item เด็ดๆ เกียร์เจ๋งๆ อะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ